こんにちは、静香です。えっと、本チャンネルへようこそ。えっと、本チャンネルはタイの香ばしい美味しい料理を簡単に作れる動画をたくさん載せてありますので、ぜひご覧ください。それでは、レッツゴー。
ชิซุกะจังวันนี้ทำอะไรกินเนี่ย
ก็วันนี้จะทำผัดกุ้งสตอนะคะก็เมนูหลักของวันนี้นะคะ ก็จะมีกุ้งนะคะ กุ้ง กุ้งตัวนี้นะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเอบินะคะ แล้วก็ อีกวัตถุดิบหลักก็คือจะเป็นสตอนะคะ สตอตัวนี้ก็ที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีนะคะ หาได้ที่แค่เมืองไทยนะคะ ส่วนผสมตรงนี้ก็จะมีน้ำมันหอย น้ำมันหอยตัวนี้ก็จะเป็น อ่า オイスターソースนะคะ ก็จะเป็นน้ำปลา น้ำปลาก็หาซื้อที่ญี่ปุ่นได้ ก็จะเป็นกะปิ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ชูรส แล้วก็กระเทียมค่ะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมกุ้งกันนะคะ ก็กุ้งเราก็จะเอาหัวกับเปลือกออกนะคะえっと、次は材料をまとめていきたいと思います。えっと、まず、えっと、エビですね。エビの皮と頭を取っていきたいと思います。えーっとですね、นี่เราก็จะเอา เส้นดำออก นะคะえーと、そうですね。まずは、えっと、このエビの、えっと、背中にある黒い線を必ず取っていくっていう、こんな感じですね。
ที่ญี่ปุ่นมีไหมสตออ่ะ ชิซุกะจัง
สตอที่ญี่ปุ่นไม่มีค่ะ เป็น ซื้อได้ที่เมืองไทยอย่างเดียว แล้วก็ที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีขายด้วยนะคะ
แล้วชิซุกะจังกินเป็นเหรอ
ชอบกินค่ะ อาหารไทยอร่อยมาก <laughs> มันก็
แต่สตอกลิ่นแรงนะ
ก็ กินแรงแต่ก็กินได้ค่ะ ก็น่าจะ อ่า แต่จะถามว่าคนญี่ปุ่นทุกคนกินได้ไหมก็ คงไม่ได้ทุกคนนะคะ เพราะกินค่อนข้างจะแรงเนาะ
แล้วทำไมรู้จักเมนูนี้ล่ะ
อันนี้ก็ อ้าว อยู่เมืองไทยมานานแต่ก็ตอนนี้ก็คือ ชอบทำอาหารด้วยก็เลยมาฝึก มีคนสอนให้นะคะ ก็เลยมาฝึกก็มาทำเองอะค่ะ
อร่อยภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรนะ
อร่อยภาษาญี่ปุ่นก็โออิชิเดส
โอ้ย
ง่ายๆโออิชินะคะ ถ้าอร่อยมากๆก็すごくโออิชิ
อืม
โอเค下準備終わりました。で、これから洗っていきたいと思います。นี่เดี๋ยวเราก็มาล้างกุ้งนะคะ ก็เตรียมกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะえっとエビの下準備終わりました。えっとこんな感じにして、えっと綺麗に仕上がりです。ต่อจากนี้นะคะเราจะมาเตรียมผัดนะคะ เตรียมผัดนี้เราก็จะมาตำพริกนะคะ ตำพริกえっとこれから炒め始める前にえっとニンニクを潰したいと思います。
อ้าวนี่กระเทียมไม่ใช่เหรอ
ใช่กระเทียมกระเทียมそれでは始めていきたいと思います。
เอ๊ะที่ญี่ปุ่นมีครกใช้ไหม
ที่ญี่ปุ่นไม่มีครกค่ะ มีแต่ไม่มีครกเล็กอย่างนี้ค่ะ 終わりました。เสร็จแล้ว นี่นะคะ นี่เราก็จะมาเตรียมพริกไว้นะคะ พริกえっとこれタイの唐辛子です。えっとこんなに大きい。これも潰していきたいと思います。
เอ๊ะที่ญี่ปุ่นมีกินไหมพริกเนี่ย
พริกมีขาย ขายแต่ว่าไม่ค่อยมีคนกินเท่าไหร่ค่ะ เพราะมันเผ็ดมากเนาะ
เอ๊ะเผ็ดภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรนะ
เผ็ด เผ็ด ภาษา ญี่ปุ่นเรียกว่าคาไร คาไรนะคะ คาไร ถ้าเป็นเผ็ดมากก็すごく辛いส่วนมากที่ญี่ปุ่นพริกเขาปลูกไว้เป็นความงาม เขาไม่ได้มีไว้กินนะคะ เสร็จแล้ว 出来上がりนี้นะคะพริกนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ เราก็มาผัดกันค่ะ โอเค
อ้าวผัดเลย
ผัดเลย
โนบิตะหิวแล้ว
วันนี้นะคะก็จะมาเตรียมนะคะ ใส่น้ำมันนิดนึง油を少々ですね。เรามาผัดกระเทียมกันก่อนนะคะまず、えっと、油、熱い油に、えっと、ニンニクを炒めたいと思います。よいしょよいしょ。入れていきます。
หอมจัง
หอม
หอมภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรอ่ะ
หอมอ่ะいい匂いいい匂いนะคะนี่หอมกระเทียม นี่เราจะเจียวให้มันเหลืองๆนะคะこれ少し黄色みがかってきたところでエビを入れます。ใส่กุ้งนะคะ เรามาใส่น้ำปลาค่ะ
อ้าวใส่น้ำปลาเลยเหรอ
น้ำปลา ก็ทำให้หอมนะคะ
อืม
先ほど入れたのが、えっと、ナンプラーですね。ナンプラーを少々、えっと、入れることによって、えっと、いい香りがしますね。
それでは、え次に、えเรามาใส่สตอนะคะ สตอหอมไหม
โอ้หอมมาก
ทีนี้เราก็มาใส่น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บใส่ชูรสนะคะえっと、今入れたのが、えっと、味の素ですね。あと、砂糖ですね。で、あと、オイスターソース。เอามาใส่น้ำมันหอยกันนะคะใส่น้ำใส่พริกนะคะ น้ำตาลを入れていきたいと思います。สุดท้ายเราก็มาใส่กะปินะคะ 最後に、えっと、กะปิっていうものをペーストを入れていきたいと思います。เสร็จแล้ว
โอ้หอมมาก
วันนี้วันนี้ทำผัดสตอเสร็จแล้วนะคะ นี่มาชิมกัน นี่นะคะผัดสตอ ผัดสตอっていうメニューを作りました。えっと、これは南部、タイの南部の料理ですね。えっと、これから、えっと、味見していきたいと思いますので、レッツゴー。นี่เรามากินกันนะคะทำวันนี้ทำผัดสตอเสร็จแล้วนะคะえっと、本日は、えっと、ผัดสตอっていうメニューを作りました。これから味見していきたいと思います。それでは、えーっとですね、えっと、ここに、えっと、ผัดสตอに、あとタイのキュウリですね。タイのキュウリと、まあ、味噌汁を用意してあります。それでは、いただきます。と、エビですね。エビ、タイのエビです。いただきます。うん、美味しいです。うん、うん。うん。えっと、ストアですね。タイのストア。うん。いけます。うん。美味しい。うん、そうですね。いけます、いけます。หิวไหม
หิว โนบิตะหิวแล้ว
อืมอร่อยมาก เดี๋ยวให้โนบิตะกินต่อก็สำหรับวันนี้นะคะ อืม ก็ในส่วนของชิซุกะเองได้ทำผัดสตอ แล้วก็ให้ อ่า เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ ก็จะทำคลิปต่อจากนี้ที่ อ่า เมนูที่ชิซุกะชอบนะคะ เดี๋ยวเอามาอัปโหลดเพิ่มเติมนะคะ ยังไงฝาก อ่า กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะえーと、そうですね。えっと、今日のメニューですね。タイの南部料理を、あー、つく、作って、えっと、まあ、成功しました。えっと、だいたいじゅっぷん程度でちゃちゃっとできるメニューなので、えっと、ぜひおすすめしたいと思います。えっと、またこれから、えっと、チャンネルに、えっと、静かの好きな料理、好きなメニュー、そうですね、主にタイ料理をアップロードしていきたいと思いますので、えっと、チャンネル登録、あとグッドお願いします。それでは、じゃあ、またね。สวัสดีค่ะ。バイバイ。